สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน Channel นะคะ ทุกคนมา วันนี้น้องเงินกิน อ่าขนมจีนขนมจีน กับซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนก็คือแบบ อ่ะนี่เลยค่ะ ทุกคนเช่น มา สั่งได้นะคะ ทุกคนน้องเงินขายนะ อืม เส้นคือเหนียวนุ่มมากค่ะทุกคน บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวัง โอ้ย ทุกคน ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกคนฝากช่องน้องเงินช่องเล็กๆด้วยนะคะ ทุกคนก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องเงินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กินขนมจีนชาวอันน้ำปลาร้านะคะ ทุกคน สั่งได้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าน้องเงินกินผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิป หน้า